มีใครเคยไปเที่ยวไปกินข้าว outdoor กลับมาบ้านวันรุ่งขึ้นสังเกตว่ามีผื่นดำๆเกิดขึ้นที่ฝ่ามือนะครับ หรือว่าบางคนลามไปถึงแก้มบ้างเคยมีไหมครับ ถ้าใครมีแบบนี้เนี่ยต้องสงสัยก่อนเลยว่าเราทานอาหารแล้วล้างมือไม่สะอาดนะครับ รอยดำๆที่เกิดขึ้นเนี่ยภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่าอาการของ phytophotodermatitis นะครับ มันเป็นอาการของผิวหนังเราเมื่อไปสัมผัสกับพืชบางชนิด เช่น มะกรูด มะนาวนะครับ บางคนก็เป็นส้ม หรือว่าบางคนก็เป็นผัก celery ของฝรั่ง เวลาสัมผัสเฉยๆมันไม่เกิดปัญหานะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปสัมผัสเสร็จปุ๊บ แล้วเราไปโดนแดดตามเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิดการอักเสบที่ผิวหนัง และลงท้ายด้วยรอยดำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประวัติที่เราเจอบ่อยมากเลยคือไปเที่ยวทะเลนะครับ แล้วก็ไปกินซีฟู้ดจิ้มน้ำจิ้มข้างริมทะเลครับ กลับมาบ้านอ้าววันรุ่งขึ้นมีรอยแดง แล้วก็เปลี่ยนเป็นรอยดำที่มือ เอามือไปโดนหน้าจนเป็นรอยดำที่หน้าอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นไปเที่ยวได้ครับ กินอาหารก็ไม่ผิดนะครับ แต่เสร็จแล้วอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะครับ